ใช่ใช่ใช่
โอ้ยสนุกมาก
เดี๋ยวไปกันอีกแล้ว
เอาเพื่อนๆอ่านหนังสือประวัติศาสตร์กันมาหรือยัง
อ่านแล้วง่ายมากฉันทำได้หมดเลย
อ้าวพิมพ์อ่านหนังสือหรือยัง
หนังสืออะไรอ่ะประวัติศาสตร์ ทำไมต้องอ่านด้วยล่ะ
วันนี้มีควิส
ฮะ ทำไมไม่มีใครบอกอ่ะ บอกตอนไหน
เมื่อวาน
ถ้าอย่างนี้ต้องเจอวิธีเอาตัวรอดเมื่อครูเรียกตอบคำถาม ขอไปเข้าห้องน้ำ
สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ
คุณครู
นี่วันนี้เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมที่ครูบอกจะมีการถามคำถามวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ง่ายง่ายค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ สมัยสุโขทัยมีการปกครองแบบใด
หนูรู้ค่ะหนูรู้ค่ะ
โอ้โห น่าชื่นใจทุกคนแย่งกันตอบ เด็กหญิงริม ครูว่า เธอเหมาะจะตอบข้อนี้แหละอ่ะยืนขึ้นเลยค่ะอ่ะยืนขึ้นอ่ะเธอตอบข้อนี้ค่ะ
ครูคะหนูขอไปดื่มน้ำปัสสาวะได้ไหมคะ
ดื่มน้ำปัสสาวะมันจะดีเหรอคะไม่อร่อยหรอกค่ะ
หมายถึงว่า ไปดื่มน้ำแล้วก็ไปปัสสาวะค่ะได้ไหมคะ
จะมาตอนนี้ไม่
ไป
ดูไม่เตรียมพร้อมเลย
รอดตัวไปคริสเสร็จแล้วใช่ไหมคะครู
อะไรเด็กหญิงพิมพ์นี่รอตั้งนานนะไปนานอย่างเงี้ยตอบไปแล้วข้อเมื่อกี้
ยังไม่ตอบข้อเมื่อกี้เลยหนูไปห้องน้ำตั้งนานแล้วนะคะ
ข้อเมื่อกี้เป็นของเธอเธอก็ต้องตอบสิเขารอกันอยู่เนี่ยแล้ว
อ๋อครูคะ
อะไรคะ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะคือข้าศึกบุกอะครู
อะไรเมื่อกี้เธอเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมา
คือเมื่อกี้ไปดื่มน้ำปัสสาวะแต่ยังไม่ได้ถ่ายอุจจาระค่ะ
เอาเถอะอุจจาระ
พักกลางวันไปกินข้าวกันหมดและรอดตัวไป ครูมาทำอะไรคะ
เอ้าครูก็รอเธอตอบคำถามอยู่เนี่ย
แต่ครูค่ะคือ ยังจะให้หนูตอบอีกเหรอคะ
ใช่สิคำถามยังไม่ได้ถูกตอบตอบเลยค่ะ
แกล้งเป็นลม
คำถามข้อต่อไปง่ายมากค่ะ พระมหากษัตริย์องค์ใดที่เป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยคนแรกคะ โอ้โห มีคนหนึ่งอยากตอบมากเลย เด็กหญิงเพม ขึ้นมาเลย มาเขียนชื่อคำตอบแบบเต็มสะกดให้ถูกต้องบนกระดานดำเลยค่ะ เร็วเร็วมาเร็ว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 ค่ะเดินเร็วเร็ว
ไม่ครูโลกหมุนหมุนครู
โลกมันก็หมุนอยู่แล้วอ่ะ
ครูหมุนติ้วติ้วติ้ว
เลยเหรอจะเป็นอะไร
เด็กหญิงพิม
โอ้ยตายแล้วถึงขั้นเป็นลมเป็นแล้งกันเลยทีเดียว โอ้ยเด็กหญิงพริมเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้ยแย่จริงๆเอาฟื้นแล้วฟื้นแล้ว โอ้ยฟื้นแล้วเป็นไงมั่งคะลูก
ดีขึ้นแล้วค่ะครูงั้นหนูขอไปนั่งที่นะคะ
เดี๋ยว เธอยังไม่ได้ไปเขียนคำตอบบนกระดานดำเลย
จริงฉันจะต้องตอบอีกเหรอคะ
เอาใช่สิคำตอบยังไม่ได้ตอบก็ต้องตอบสิ
คือว่า
เอาไปเขียนเลยป่ะเร็วแล้ว
อ๋อ
อะไรอ่ะ เด็กนี่เราเป็นอะไรอ่ะชักกระเดกกระเดกเลยอ่ะ
ครูคะพิมพ์เขาเป็นลมบ้าหมูค่ะต้องหาอะไรให้เขางับนะคะไม่งั้นเขาจะกัดลิ้นตัวเองค่ะ
เอาอะไรดีอ่ะเอาแขนแทนแล้วกันนะแขนยืมหน่อย
ไม่ได้ค่ะครูแขนหนูต้องใช้ค่ะ
เอาเหรอเอาอะไรดีอ่ะเอาอะไรดีอะอะไรดีอะ
ครูหนูคิดออกแล้วค่ะ
อะไรคะ
รองเท้าค่ะ
แล้วเหรอเอายัดปากเลยค่ะยัดปากเลย
หายแล้วค่ะหายแล้ว
อ่ะหายแล้วงั้นไปเขียนคำตอบเลยค่ะ
ปวดฟันคุด
คำถามต่อไปนะคะเด็กๆอาณาจักรละโว คือที่จังหวัดอะไรในปัจจุบันคะ
หนูค่ะหนูค่ะหนูค่ะหนูรู้ค่ะหนูค่ะ
เดี๋ยวนะคะมีเพื่อนเราอยากตอบมากอีกแล้วค่ะอีกแล้วค่ะเด็กหญิงพริม เธอตอบข้อนี้เลยค่ะละโวค่ะละโว เป็นอะไรคะ ฮะเป็นอะไรคะ เธออมอะไรอยู่ ฮะ หนูปวดฟัน ว้า เป็นที่น่าเสียดายนี่เด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูนะคะเอาขนมมาแจกทุกคนเลย
หนูหายปวดแล้วค่ะนี่ครู หนูหายปวดแล้วค่ะ
หายปวด อ้าวหายปวดแล้วเหรออ่ะงั้นตอบคำถามก่อนละโว
โอ๊ยปวดอีกแล้ว
ปวดอีกแล้วงั้นกินไม่ได้ทุกคน
หายแล้วค่ะ
ถ้าหายแล้วตอบคำถามค่ะ อ่ะปวดฟันกินไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปกินนะคะ
เย้หายแล้วค่ะ
ตกลงหายไม่หายกันแน่ตอบคำถามมาค่ะห้ามแกล้ง
มัน จะปวดเป็นระยะระยะค่ะ
ปวดเป็นระยะก็ห้ามกินอ่ะทุกคนเอาไปค่ะยกเว้นเด็กหญิงพิมพ์คนเดียวนะคะ
หนูหายสนิทแล้วค่ะหนูหายสนิทแล้วค่ะกินได้ค่ะกินได้ค่ะ
หายสนิทไม่ได้ค่ะต้องตอบคำถามครูก่อนค่ะ ไม่ได้ค่ะเด็กหญิงพิมพ์ไม่ได้
วิ่งหนีตัวประหลาด
คำถามข้อต่อไปง่ายมากๆเลยนะคะเด็กๆอยุธยาของเราเนี่ยมีกษัตริย์ปกครองทั้งหมดกี่พระองค์คะ
หนูค่ะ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 
เด็กหญิงพริมเด็กหญิงพริมตาเธอเลยเธอตอบค่ะไม่เคยยกมือเลยเธอตอบค่ะ
เดี๋ยวนะครูคือว่า
ครูจับแมงสาบไว้แล้วค่ะ
ครูจับแมงสาบด้วยมือเปล่าเหรอคะ
ใช่ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะเด็กๆไม่ต้องกลัวครูจับไว้แล้วมีกี่พระองค์ตอบค่ะ
มี
ครูจับไว้ได้แล้วค่ะ2ตัวเลย เด็กหญิ พริมตอบคำถามค่ะ
150พระองค์ค่ะ
ตอบผิดค่ะเอาใบสอบของเธอคืนไป
เจ้าเข้า
คำถามต่อไปนะคะให้นักเรียนบอกชื่อเดิมของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ค่ะ
หนูค่ะหนูค่ะหนูรู้ค่ะหนูรู้ค่ะหนูรู้ค่ะ
อ๋อ เธออยากตอบมากงุ้นลงไปใต้โต๊ะตอบเลยค่ะตอบเลยค่ะตอบเลยค่ะชื่อเดิมของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ อะไรคะอะไร โอ้เด็กหญิงพริมเธอเป็นอะไรอะสั่นชัก โอ้ เด็กหญิงพริมเธอเป็นอะไร เอาหัวเราะอีกเธอเป็นอะไร
ข้าไม่ใช่เด็กหญิงพิมพ์
แล้วเป็นใครเธอชื่อเด็กหญิงพิม
ข้าไม่ใช่เด็กหญิงพิมพ์
แล้วใครอะ
ข้า คือเจ้าแม่อินสลาบิมบิม
หา แม่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เจ้าแม่เข้าเหรอเฮ้ยพวกเธอเจ้าแม่นี่เจ้าแม่งั้นเจ้าแม่ตอบคำถามชื่อเดิมของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ชื่ออะไร
ครูภาษาเทพครูภาษาเทพ
อ๋อภาษาเทพเทพลงอย่างนี้ต้องเจ้าแม่คะเจ้าแม่สามตัวเหนาะเหนาะงวดนี้อะไรคะ ฮะอะไรนะพวกเธอช่วยกันฟัง
อ๋อครู211ค่ะ211
211จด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 เจ้าแม่โอ้โห 211โอ้โห ตกลงเจ้าแม่จะตอบได้ยังคะชื่อเดิมของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ชื่ออะไร อ้าวตอบสิคะเจ้าแม่ชื่อเดิมของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะชื่ออะไรคะ อะไรเขาพูดอะไร อะไรเจ้าแม่พูดดีๆค่ะฟังไม่รู้เรื่อง
ไปดีกว่า
ไหนอะโอ๊ยเจ้าแม่ออกเจ้าแม่ออก อุ้ยเจ้าแม่ เด็กหญิงพิมพ์สลบไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตอบครูนะหมดเวลาครูไปก่อนแล้วนะคะพรุ่งนี้มาตอบใหม่นะ
พรุ่งนี้ยังต้องตอบอีกเหรอ